อันนี้เป็นอ่า
ย่านย่านกษัตริย์ไหม <laughs> หรือว่าการ
ย่านกษัตริย์
หรือว่ากษัตริย์
หลุมฝังศพใช่ไหมคะ
เออใช่
ของกษัตริย์เหรอคะ
ของกษัตริย์
โอ้ มีหลายหลุมอันนี้ก็แบบของแบบเลขาใช่ไหมที่เล็กๆลงมานิดนึง
เออ
อ๋อ เมือง Gyeongju นะคะ สถานที่ท่องเที่ยว สวัสดีค่ะ และนี่นะคะ เราก็มาเที่ยวเมือง Gyeongju กัน เมืองมรดกโลกไร้กำแพงนั่นเอง ของประเทศเกาหลี Gyeongju ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แต่ก็ อากาศ มีแดด มีลมเย็นๆ เราแต่งตัวรับหนาวไปเลยจ้า
วันหยุดไงก็เข้ามาเที่ยว
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจักก็อยู่กันที่เมืองกิยองจูนะคะ เมืองกิยองจูในคริสตศักราช ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เป็นเมืองหลวงในเกาหลีในสมัยนั้นของราชอาณาจักรชิลล่านะคะ ราชอาณาจักรชิลล่าก็จะมี กษัตริย์และราชวงศ์ต่างๆ สังเกตได้จากหมู่บ้านบ้านเมืองนะคะ แล้วก็หลุมฝังศพ อันไหนที่เป็นหลุมฝังศพใหญ่ๆสูงๆก็จะเป็นกษัตริย์อ่าเป็นคิงอย่างนี้ แล้วก็เล็กๆลงมาก็จะเป็นพวกราชวงศ์นะคะ ดู อ่า เราไปถ่ายรูปกันนะคะ ไปถ่ายรูปหลุมฝังศพสุสานนั่นเอง แล้วก็ อ่า ไปดูหอดูดาวอะไรประมาณนี้ของเมืองนี้นะคะ เมืองนี้บรรยากาศก็ดีเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อกิยองจู เมืองที่ขึ้นชื่อของเกาหลีนะคะ ปัจจุบันคนก็จะมาท่องเที่ยวกันที่นี่ เป็นย่านเป็นตรอกไว้ถ่ายรูปกัน ไปดูกันค่ะ
นี้นะคะ หลุมฝังศพกษัตริย์ ฝังทอง เงินทองเครื่องประดับ อ่า
ครับ โอกินาวะ
อืม
แต่อันนี้ก็เอ่อ จิ้มกับขนม
อ๋อ
ใช่ จานจาน
เป็นไว้ใส่ของแล้วก็อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ่าและนี่นะคะคือถนนวังนีดังกีนั่นเอง ดูคนเยอะมาก ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ โอ้ นี่แบบอ่า นักท่องเที่ยวมากมาย เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองเคียงจูนั่นเองทุกคน เป็นถนนคนเดินถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนตอกข้าวสารหรือว่าสยามหรือเปล่าประมาณนี้ นี่ก็จะมีแบบว่าคนเกาหลีหลาย ๆ เมืองมาเที่ยวกันนะตามไปดูค่ะ ดู ภาพบรรยากาศ สวยมากมาย เดินข้ามถนนกันชิลๆไม่ดูอะไรเลย ร้านขายของขายตุ๊กตา และนี่เราก็ถึงไฮไลท์นะคะ หอดูดาวนั่นเอง ผมเราติดด้วย หอดูดาวเมื่อ พันห้าร้อย ปีที่แล้วของเมืองคยองจูเกาหลีนั่นเอง ก็จะมีวังเก่า บรรยากาศทุกคน มีต้นส้มด้วยสีส้มๆแอะ
หอดูดาวที่มีอายุยาวนานนะคะ เปรียบเสมือนทรงขวดตัวฐานวางด้วยหิน สิบสอง ก้อน เท่ากับเดือน สิบสอง เดือน และตัวทรงขวดก่อด้วยหิน สามร้อยหกสิบห้า ก้อน เท่ากับวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับ หนึ่ง ปีนั่นเอง
สวัสดีค่ะ และแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาที่บงอึนซานั่นเอง บงอึนซาคือสถานีบงอึนซา แล้วเราก็มาวัดโวบงอึนซา Temple ไปดูกันว่าจะเป็นไงตอนนี้อากาศเย็นมากแต่ฉันก็แต่งตัวชิลๆแบบไม่เย็นไม่หนาวอะไรเลย แล้ว สวัสดีค่ะและนี่นะคะคือวัดบงอึนซานั่นเอง อ๋อ เราก็มาดูกันนะคะ วัดที่สร้างมานะตั้งแต่ตั้งแต่สมัยสงครามเกาหลีนั่นเองเป็นวัดยุคแรกๆของพระเจ้ากษัตริย์จำไม่ได้แล้วสักองค์หนึ่งนะ และนี่นะคะคือวัดบงอึนซา พระที่มีรูปปั้นตั้งแต่สงครามเกาหลีนั่นเอง บรรยากาศในวัดอยู่ใจกลางเมือง กรุง Seoul นั่นเองค่ะ มีพระสวด ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูหอสมุดเกาหลีที่เป็นจุดไฮไลท์ที่หลายๆคนเข้ามาถ่ายรูปกันที่ทางเดินนะคะ เราเดินทะลุตึก C O E X หรือเปล่าจำไม่ได้มอสักอย่างหนึ่งเออไม่รู้ โคเอกหรือว่าอะไร Let's go Let's go นั่นเองแล้วลงไปถ่ายรูปตึกหอสมุดที่เป็นจุดไฮไลท์ของเกาหลีนั่นเองนะคะ เหนื่อยมากบอกเลย เหนื่อยจริงๆจะกินหมูย่างเกาหลี ไปค่ะ ดูกัน ที่นี่ก็จะขายของแบรนด์เนมทุกสิ่งอย่างเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราเพิ่งมาครั้งแรก เราไปดูกันนะคะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าเราต้องเดินไปฝั่งไหนอะอุ้ยวงอะไรเนี่ยเออเสียใจจังฉันไม่รู้จักไม่แจกลายเซ็นอุ้ยเป็นซุปตาไปเลยอ่าและนี่นะคะก็คือ shopping mall อีกแหล่งหนึ่งที่จะไปหอสมุดนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแวบๆแล้วนะดูดิดูดิเริ่มเห็นชั้นหนังสือแล้วเห็นไหมเริ่มเห็นชั้นหนังสือแล้วใช่หรือเปล่าอ่าชั้นวางหนังสือนั่นเองค่ะทุกคนเดินไม่ยาก นี่ถึงแล้วนั่นเองนะคะ ว้าวเจ้ามุมไหนดีเนาะเจ้ามุมไหนดี และแล้วเราก็ถึงนะคะ